สวัสดีค่ะพิงนะคะ สวัสดีค่ะแนทนะคะ
สวัสดีค่ะหยกค่ะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราทุกคนนะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปที่ชุมชนบ้านดอนไก่ดีนะคะ ซึ่งในชุมชนนั้นจะมีอะไรบ้าง และพวกเราจะไปทำอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
วิธีการเดินทางของเรานะคะ เราจะขึ้นรถเมล์นะคะ สาย หนึ่งแปดเก้า นะคะ ไปลงที่หน้าค่ายกระทุ่มแบนนะคะ จากนั้นนั่งรถแท็กซี่ต่อนะคะ ไปที่วัดดอนไก่ดีค่ะ
กันที่วัดดอนไก่ดีกันแล้วนะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปสักการะหลวงพ่อโตกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปนะคะ ไปไหน อยู่นู้น
เล่นผาเปล่า
เออ
นี่นะคะแล้วก็สักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งความเป็นมาของวัดดอนไก่ดีเนี่ยคือ วัดดอนไก่ดีนะคะคาดว่าน่าจะสร้างมาในสมัยอยุธยาตอนกลางค่ะ โดยรูปแบบของวัดก็คือ เป็นรูปทรงเรือสำเภานะคะ ซึ่งหันไปดูด้านหลังได้เลยค่ะ โดยด้านในวัดนะคะ โดยด้านในวัดนะคะจะมีพระปรางนั่งสมาธิค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หลวงพ่อโตค่ะ ซึ่งเป็นที่นับถือของชาวกระทุ่มแบนค่ะ
หลังจากเสร็จภารกิจที่วัดดอนไก่ดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเดินทางไปที่จุดมุ่งหมายหลักของเรานะคะ นั่นก็คือ ชุมชนบ้านดอนไก่ดีนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการเดินทางจากวัดนะคะ ก็คือเราจะเดินออกจากตัววัดนะคะ และมาขึ้นรถแท็กซี่นะคะ ไปที่ชุมชนบ้านดอนไก่ดีนั่นเองค่ะ ซึ่งตัววัดแล้วก็ชุมชนนะคะ จะอยู่ ไม่ห่างกันมากนะคะ เดินทางแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ
นี่ค่ะ นี่เราก็ถึงหมู่บ้านชุมชนดอนไก่ดีแล้วนะคะ จังหวัด สมุทรสาครค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาดู วิธีการทำเครื่องเบญจรงค์ลงลงลวดลายแล้วก็ลงสีด้วยค่ะ
ซึ่งเราจะมาชมผลิตภัณฑ์ของบ้านดอนไก่ดีค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ดูนะ เบญจรงค์นะคะ อ่า ปาดให้มันเป็นขี้โคลนวนๆกันให้น้ำกับเนื้อมันเสมอกันนะคะ แล้วก็จุ่มลงไปอย่าทับเส้นทองนะคะเบญจรงค์จะสวยที่เส้นทอง ทองนะคะ เดี๋ยวเวลาเผามาเส้นทองมันจะสวยมากเลยค่ะ ดอกไม้นะคะก็จะใส่สีชมพู อ่ะแล้วก็สลับ ถ้าเราจะมีลูกเล่นนิดนึงก็ได้เดี๋ยวถ้าลงลงไปเดี๋ยวน้องก็จะมีลูกเล่นเอง แต่ต้องรอให้มันเปียกนะอย่าให้มันแห้งนะแห้งแล้ว มันจะไม่สวย ใส่ลูกเล่นลงได้ค่ะ เพราะมันเป็นของน้องแล้ว นะคะสวยไหม
สวย
ใบไม้ก็จะเป็นสีเขียว ใส่ได้ตามจินตนาการเลยค่ะของน้องๆเลย อยากให้มันออกมาสวยแบบไหนแต่ต้องหนาๆนะคะหยอดหยอดลงไปเดี๋ยวมันบาง มันไปโดนความร้อนแล้วเดี๋ยวมันบาง หยอดลงไป หยอดลงไปนะคะ ทีหนึ่งมันจะจุ่มได้ประมาณทีสองทีถ้ามันเกินเส้นหรือทับเส้นรอให้แห้ง แล้วขูดออก อย่าน้ำไปนะคะเพราะว่าถ้าน้ำไปมันจะไหล เพราะว่าน้ำมันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ ลูกเล่นเราใส่ได้เลยค่ะใส่ได้ตลอด พร้อมเป็นของน้องแล้วน้องจะใส่แบบไหนก็ได้ ให้มันดูสวยงามน่ารัก ถ้าเลยเส้นแล้วเดี๋ยวค่อยรอมันแห้งแล้วขูดออก นะคะ อืม สวยไหมคะ
ขอบคุณ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้พาทุกคนนะคะมา ลงสีเบญจรงค์นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ก็ เอ่อ พี่หนูเล็กเขาบอกนะคะว่า แรกๆก็ ยากนะคะ แต่พอบอกว่าพอทำไปเรื่อยๆก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ
มาถ่ายใหม่เถอะเชื่อครู
นี่เหรอ
ขอดูหน่อย นี่ค่ะ สวยมากๆ
ม่วงเขาเส้นยากมากเลยนะคะจริง
ก็ถือว่าได้เส้นเส้นถึง
อันนี้ที่พี่เขาทำนะคะ
ต้องเขียนชื่อได้ด้วยเหรอ
ค่ะ เครื่องเบญจรงค์นะคะ ก็จะมีลายเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็
นั่นแหละ
จะมีลายที่ไม่ค่อยเหมือนใครสักเท่าไหร่นะคะ เอ่อ มันจะมี
ให้เขาพูดไหม นำทุกท่านเรียนรู้วิธีการลงสีถ้วยชามเบญจรงค์นะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นของที่นี่
สีแดงเหรอ
อยู่บนถ้วยชามเครื่องเบญจรงค์ของที่นี่กลายเป็นจุดดึงดูดที่น่าสนใจค่ะ ต่อผู้พบเห็นและนำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตฝากไว้บนเครื่องเบญจรงค์ที่ไม่ซ้ำใครค่ะ และนี่ก็คือเครื่องเบญจรงค์ที่แบบว่าเผาแล้วนะคะ สวยมาก ซึ่งโรงเรียนรอบๆในชุมชนของเบญจรงค์นะคะ จะมีวิชาเพิ่มเติมคือวิชาเบญจรงค์ค่ะ เพื่อให้แบบว่าเด็กและเยาวชนสามารถเข้าถึงเครื่องเบญจรงค์ได้ และสืบทอดต่อไปค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ
เออ ที่หมู่บ้านมันจะลง
ประธานชุมชนหมู่บ้านเบญจรงค์ค่ะ
เลขากลุ่ม
เลขากลุ่มค่ะ
หมู่บ้านมันจะลงดอนใจดี
แล้วก็หมู่บ้านเบญจรงค์วัดศรีค่ะ
อืม
คุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้าชื่อเล่นชื่อหนูเล็กนะคะ ชื่อจริงชื่อประภาศรีคงไพศาลเป็นเลขากลุ่มของหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีวันนี้หนูหนูมีอะไรมาถามคะถามได้เลยนะคะ
อยากจะรู้ประวัติความเป็นมาคุณป้า
โอ้โหถ้าประวัติความเป็นมาของกลุ่มเนี่ยยาวมากเลย ถ้าเล่าเนี่ยครึ่งชั่วโมงไม่จบ นะคะก็เอาสั้นๆแล้วกันเนาะว่า หมู่บ้านเบญจรงค์เนี่ยกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยสามสิบกว่าปีนะคะมีวันนี้ที่หนูเห็นที่หนูได้เดินไปถ่ายทำแต่ละหลังคาเรือนแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คือจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยแถวเนี้ยเป็นป่าไม่ใช่ป่าเป็นร่องเป็นนาทำสวน
อ๋อ
แล้วพวก ป้าอุไรป้าหนูเล็กป้าแดงเนี่ย ที่รวมกลุ่มอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จบจากโรงเรียนป สี่เองสมัยก่อนได้เรียนแค่นั้นแล้วก็มีบริษัทเสถียรภาพเนี่ยในย่านกระทุ่มแบนอ้อมน้อยเนี่ยสมัยก่อนนะมีโรงงานที่ใหญ่ที่สุดคือสองโรงงาน
อ๋อ
เสถียรภาพกับโรงงานทอผ้าสำลีเสถียรภาพนี่คือทำจานชามที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลย ก็มีแค่สองโรงงาน เราพอจบป สี่ปุ๊บก็ไปสมัครโรงงานนี้คือทุกคนที่สมัยก่อนตอนนั้นน่ะมุ่งเข้าโรงงานนี้หมดนะคะเขามีโรงงานเดียว ทำจานชาม เข้าเราก็เข้าไปคือเข้ารับหมดเนี่ยแล้วเข้าไปทำกัน ตอนนี้เราไปทำเนี่ยเราก็ไปหล่อแบบเทน้ำดินตกแต่งดินคือทำจานชามใช่ไหมที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน นี่คุณนายเจ้าของบริษัทเนี่ยแกมีความคิดดี แกมีวัตถุดิบอยู่แล้วเช่นเซรามิก
อืม
เออแล้วแกก็สั่งซื้อสีทองสั่งซื้อสีเข้ามาแล้วแกก็จ้างอาจารย์จากเมืองจีนคนหนึ่งมาสอนลายจีนจ้างจ้างอาจารย์จากกรมศิลปากรคนหนึ่งชื่ออาจารย์สงวนรักนิต เอามาสอนลายไทยแกก็ก่อตั้งแผนกขึ้นมาแผนกคือแผนกเขียนลายทำเครื่องเบญจรงค์ แล้วพวกป้าๆที่หนูเห็นอยู่เนี่ย ก็ก็ไปเห็นนะเห็นการทำเขียนลายมันดีมากไง ก็ เข้าไปเขาให้เขาให้อยู่แล้วว่าใครมีความรักด้านการเขียนลายเนี่ยให้เข้าไปทำได้เลยแล้วพวกเราเนี่ยชอบมาก ป้าอะไรก็ชอบ ก็ไปฝึกตรงนั้นมันเก่งเขียนลายเก่งลงสีเก่ง ได้ความรู้ได้ทักษะตรงนี้มาหมดเลย เก่งเรื่องเครื่องเบญจรงค์ จวบจนกระทั่งโรงงานเนี่ย มีอันต้องปิดตัวลง นะคะ
อืม
โรงงานนี้รุ่งเรืองมากแต่ก็มีเหตุผลของเขานะที่เขาต้องปิดตัวลง พวกเราก็ต้องออกมา ตกงานกันหมด ต่างคนต่างออกมาไปไหนไปไหนตอนนี้ เท่าไรเนี่ย จะมีความคิดดีที่ว่า จะมีทุนบ้างจะเป็นคนเก็บเงินได้เงี้ยสมัยก่อนเงินหมื่นเท่ากับเงินแสนเลยนะ แล้วก็ ออกมาแล้วแกก็ เอาเงินที่พอเก็บได้เนี่ย ไปซื้อวัตถุดิบ สีทองใหม่สีหน่อยเอามานั่งเขียนลายเองที่บ้าน นั่งเขียนลายลงสีเองแล้วก็เหมารถไปเผาแถวย่านอ้อมน้อยเพราะเตาเนี่ยใบเหมาเตามันทำไม่ได้ง่ายๆนะคะ ใบสมัยก่อนหกห้าหกหมื่นห้าหมื่นก็เท่าเงินเกือบล้านนะ ล้าน ก็อะไรก็ทำ ทำจนกระทั่งแล้วมีเพื่อน ถามว่าตลาดมีไหม โอ้ยถ้าทำมาตอนนั้นตื่นเต้นคนโอ้ของขายสวย คนก็ไม่เคยเห็นเยอะเนอะคนรู้จักเบญจรงค์ก็น้อยมาก ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็เป็นฝ่ายขายตัวแทนซื้อของเข้าไปขายเอาของเข้าไปตั้งในเซ็นทรัล เขาก็ไม่เห็นเบญจรงค์ที่พวกเราทำ เขาก็เอาไปตั้งขายที่ ที่เซ็นทรัลตอนนี้จุดประกายมาเรื่อยๆจุดประกายเรื่อยๆเรื่อยๆก็อะไรก็เรียกเด็กๆที่ตกงานด้วยกันมา มานั่งเขียนลายลงสีที่บ้านอ่าขายได้ ป้าหนูเล็กเนี่ย ตอนนั้นพอตกงานก็เข้าอยู่กรุงเทพแล้ว พ่อก็บอกว่า พ่อบอกกลับมาบ้านเถอะลูกพ่อให้ลงทุนสองหมื่น ให้กลับมาทำเบญจรงค์ที่นี่ โอเค ไม่มีตังค์เป้าอะไรแล้วเริ่มมีตังค์ละ พวกเราทำก็ไปให้เป้าอะไรสอน ก็ค่อยๆนิดๆหน่อยๆพอเราทำปุ๊บเป้าอะไรทำปุ๊บ ป้าแดงก็เริ่มทำหลังบ้านป้าแดงก็ทำลายคานก่อนรู้จักลายคานใช่ไหมสีน้ำเงิน blue and white ใช่ไหมนะอืมสีขาวน้ำเงินเลย
อ๋อ
ป้าแดงก็ทำอยู่ ตอนนี้ พอทำกันอยู่เนี่ยบ้านไม่ใช่อย่างที่หนูเห็นเลยนะ ชุมชนที่หนูเห็นนี่ไม่ใช่ เป็นทุ่งนาเป็นสวนอะไรแล้วก็บ้านหลังแล้วคนนิดนิดหน่อยหน่อยเป็นจากเป็นไม้ไผ่ตรงนี้ก็คือไม่ใช่ที่หนูเห็นนี่ก็คือไม่ใช่ แต่บ้านหลังเก่า อนุรักษ์บ้านหลังเก่าไว้ เป้าไรก็ไม่มีอะไรเลยมาได้เรือนไทยมาได้อะไรต่างๆมาได้ที่หลังหมดเลยเพราะความความตั้งใจของเราที่ทำเครื่องเบญจรงค์แล้วประกอบกับ พอช่วงนั้นน่ะ มันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อย คนก็งงเอ๊ะหมู่บ้านนี้ ตรงนี้ทำเบญจรงค์พอเดี๋ยวกรมการพัฒนาชุมชนก็มีเจ้าหน้าที่ลงมาสำรวจพื้นที่มาเห็นเข้า เขาบอกให้รวมตัวกัน ให้รวมตัวกันเป็นรวมตัวเป็นกลุ่มแล้วตั้งใครเป็นประธานรองประธานเลขาเห็นอะไรยังไงเนี่ย เขาให้มาจัดแล้วก็โอเคเลยมาคุยกันให้ป้าเบียดเป็นประธานป้าเบียดเป้าไรนี่คนเดียวกันนะคะ เพราะว่า เป้าไรเนี่ยเป็นคนริเริ่มเราก็ให้ป้าเบียดเป็นประธานแล้วเราให้คุณแดงมือรองพี่หนูเล็กเป็นเลขาส่วนให้คุณหนูเป็นคนจัดการทั้งหมดได้ พอทำวันนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย มันก็ คือทำไปแล้วเราก็ไม่รู้เขาให้รวมตัวเสร็จแล้วรวมตัวนะ พอพอไม่นาน ก็มีผู้ใหญ่จากข้างใน จากข้างในกรุงเทพนะคะ กับหมู่บ้านมังคัมังคกีฬาคือที่มีการประกวดคัดสรรหัตถกรรมดีเด่นทั่วประเทศนะทุกปี ปีละ หนึ่งครั้ง นะคะคัดจากทั่วประเทศมาหัตถกรรมดีเด่น ทางนี้ส่งเลยกำนันชนส่งคณะเข้าไปประกวดเลย โดยมีรองผู้ว่ากับคุณหญิงจวบเนี่ยเข้ามาที่หมู่บ้าน มามาดูมาให้เห็นสินค้าที่พวกเราทำรวมตัวกันเนี่ย คือคือเพื่อเอาไปคัดสรรไปดูรางวัลปรากฏว่า หลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งเดือนนะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงหน้ากลางเลยว่าหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีได้รับรางวัล อันนั้นเป็น อะไรที่แบบ ตื่นเต้นกันทั้งตำบล ทั้งอำเภอ นายอำเภอนายอำเภอพอประกาศให้ไปรักโลก ที่บ้านมันเข้าจุฬาเมื่อก่อนรับจากพระองค์เจ้า อะไรที่อะไรที่หนึ่งเนี่ยนะคะมันแต่ตอนหลังรับจากองค์โสมหมด โอ้โหตอนนั้นหลังจากนั้นมานะคะได้รับรางวัลมูลนิธิหน่องานจุดประชารัฐ อะไรกับอะไรมันก็วิ่งเข้ามาในหมู่บ้านจนเราปรับตัวแทบไม่ทันเลย โอ้โหพอตอนนี้นู่นมานี่มาตื่นมาใครมาแขกกันมา แล้วก็ขยับขยายกันเองในกลุ่มเนี่ยบ้านใครใครขยายบ้านใครใครขยายแต่งให้สวยแต่งให้งามเพื่อไว้รับแขก ถึงวันนี้นะประมาณเกือบสี่สิบปี ครบสุดท้ายเรารับแขกหมดทุกขบวนการทุก ระดับที่แขกจะเข้ามาหมู่บ้านเราแต่สูงสุดคือองค์สมเด็จพระเทพ ทรงพานักเรียนนายร้อยมาดูงานที่หมู่บ้าน นี่คือสุดแล้วนะคะนี่คือหมดนี่ย่อๆนะเนี่ย นะ ก็ อะไรไหม แล้วก็
นี่ก็คือหมู่บ้าน เบญจรงค์นะคะ ซึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ ผลิตเครื่องเบญจรงค์ค่ะ เราสามารถที่จะสร้างของฝากได้ด้วยตัวเองก็ได้ ซึ่ง จะมีบ้านพัก ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถแบบว่าพักแบบโฮมสเตย์แบบว่า ร่มรื่นสร้างสรรค์ค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ต้องลองค่ะ
ค่ะก็หมู่บ้านนะคะก็จะมีหลายหมู่บ้านนะคะจะเป็นชุมชนไปเลยค่ะก็จะอยู่ ในที่เดียวกันหมดเลยนะคะก็มีหลายทางแยกให้เข้าได้นะคะเดินง่ายมากๆค่ะแต่อาจจะงงนิดๆหน่อยๆนะคะก็ อากาศที่นี่ก็ร่มรื่นดีนะคะเย็นสบายมากต้นไม้เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการท่องเที่ยวในวันนี้นะคะ ที่ชุมชนบ้านดอนไก่ดีนะคะ หรือหมู่บ้านเบญจรงค์ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านนะคะ เดินทางกลับไปที่วิทยาลัยเทคโนโลยีจรัญสนิทวงศ์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางกลับมาถึงที่วิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถไปที่หมู่บ้านดอนไก่ดีนะคะ สัมผัสวิถีชุมชน และทำกิจกรรมการโรงสีเบญจรงค์แบบพวกเราได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย